สวัสดีครับ วันนี้ก้าวไปกับเมี่ยวนะฮะก็มาอยู่กันที่โรงแรมเรเนซองส์นะฮะราชประสงค์นะครับอยู่ที่ห้องอาหารจีน FEI YA นะครับวันนี้เราพาเพื่อนๆมาทาน ติ่มซำมื้อกลางวันกันนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยเราอาจจะมีสั่งเมนูเป็ดปักกิ่งที่เป็นของโปรดของเราทั้งสองคนนะครับ
เขาว่าที่นี่เป็ดปักกิ่งดังนะพี่ก้าวเพราะว่าเขาอบไม้ลิ้นจี่อะไรประมาณเนี้ย
นะ เหรอ
เอออยากลองมาก
อ๋อ นึกว่าดังเสียงกรอบๆกรอบแกรบกรอบแกรบนะ
ต้องลอง
เดี๋ยวรสชาติเป็ดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปทานกันข้างในนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก้าวไปกับเมี่ยวพามาทานอาหารจีน ที่โรงแรมเรเนซองส์ราชประสงค์กรุงเทพนะคะ เราอยู่กันที่ห้องอาหาร FEI YA ค่ะ ที่นี่นะคะมีอาหารหลายอย่างน่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันนี้เราจะสั่งของเด็ดของดีอะไรมาอวดเพื่อนๆกัน ทุกๆคนอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ กดเลยกดเลยกดเลย ที่นี่นะคะก็เป็นอาหารสไตล์อาหารจีนฮ่องกงนะคะ เพราะว่าเชฟเนี่ยมาจากฮ่องกงเลยนะคะ import มาเลย เชฟเนี่ยมีประสบการณ์การทำงานกับโรงแรม JW Marriott ที่ฮ่องกงมายาวนานมาก ก่อนที่จะมาเป็นเชฟประจำที่ร้านที่ห้องอาหาร FEI YA นี้นะคะ มันก็การันตีได้แหละว่าอาหารนะต้องมีคุณภาพและเขาคงเลือกวัตถุดิบที่ดีในแต่ละ season มาทำให้เราทานจริงๆแหละ และเมนูเด็ดของที่นี่นะคะ ที่ห้ามพลาดนะคะ ที่เขาขายนักขายหนาเนี่ยนะก็คือเป็ดปักกิ่งค่ะทุกคน เป็ดปักกิ่งที่เนี่ยมันพิเศษยังไงรู้ไหมเขาบอกว่าเป็ดปักกิ่งที่เนี่ยเวลาเขาอบมาเนี่ยเขาอบกับไม้ลิ้นจี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ขายว่ามันจะมี aromatic ที่แบบ หอมอย่างเหลือเชื่อ พร้อมกับเครื่องเคียงที่แปลกไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ที่นี่เนี่ยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็สั่งเป็ดปักกิ่งมาทานกันด้วยนะคะ มันก็จะมีให้เลือก2แบบไม่ว่าจะเอาแบบหั่นแบบหนังอย่างเดียว 20 ชิ้น หรือว่าหั่นแบบฮ่องกงก็คือจะติดเนื้อมาด้วย อันนี้ก็จะหั่นมา 10 ชิ้นนะคะ ซึ่งอาหารที่เราเลือกเนี่ยก็คือเป็ดปักกิ่งเนี่ยเวลาเราเลือกเมนูได้เนี่ยก็จะเลือกได้1อย่างนะคะ ถ้าเกิดจะเลือกอีกอย่างหนึ่งก็จะเพิ่มเงิน 200 บาทนะคะ เป็ดปักกิ่งที่นี่ตัวละประมาณ 988 มั้งถ้าไม่จำไม่ผิดนะบวกๆนะคะ แล้วก็ทำอาหารถ้าเพิ่มอีกอย่างได้1อย่าง ถ้าเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่ม 200 บาทนะคะ แล้วบอกเลยว่าเมนูที่เอาเนื้อเป็ดไปทำที่นี่เนี่ยคือมันเก๋มากค่ะทุกคน แล้วก็มีหลายอย่างที่น่าสนใจเราแทบจะเลือกไม่ถูกเลยนะคะ อย่างเช่นเมี่ยงเป็ดนะคะ หรือว่าเป็นเป็ดผัดซอสเปรี้ยวหวาน เป็ดกระเทียมนะคะ แต่ว่าที่แปลกๆและแบบน่าทานเนี่ยก็จะมีเป็นข้าวผัดเนื้อเป็ดกานาชายนะคะ ซุปเป็ดกับบ๊วยนะคะ หรือว่าจะเป็นราดหน้าเป็ด แล้วก็บะหมี่ใช่ไหมกับบะหมี่ผัดเนื้อเป็ดที่แบบ บะหมี่ผัดสไตล์ฮ่องกงเป็นเนื้อเป็ดอะทุกคน คือน่าทานมากสุดท้ายเนี่ยเราก็เลือกกันไม่ได้แต่ว่าเราก็เป่าหญิงและฉุบกันมาแล้ว เราก็เลือกเป็นซุปบ๊วยเป็ดกับราดหน้าเป็ดค่ะ ส่วนเมนูติ่มซำเนี่ยนะคะ ก็มีหลากหลายมากๆเลยนะคะ ทุกคน วันนี้เนี่ยเรามากัน2คนนะ ก็เลยสั่งแค่2อย่างนะคะ ที่แมวอยากทานเนาะ อันนึงที่ทานเนี่ยก็มีก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งทอดกรอบมากับซอสซีอิ๊ว ส่วนอีกอันนึงเนี่ยจะเป็น เกี๊ยวนึ่งซอสแต้จิ๋วค่ะ ก็มันดูแปลกดีนะ มันจะจริงๆพวกฮะเก๋าขนมจีบกุ้งอะไรพวกนี้ก็มีนะ แล้วก็จริงๆที่ไฮไลท์ของเขาอีกอย่างนึงก็คือขนมจีบกุ้งเป๋าฮื้อเนาะ แต่ว่าพอดีวันนี้เนี่ยอาหารมันเยอะแหละ มากันแค่2คนนะคะ ต้องรอเพื่อนๆมาทานแล้วส่งมาให้อวดเราแล้วแหละว่ามันมีอะไรน่าทานแล้วอร่อยกว่านี้อีกหรือเปล่า แต่สำหรับวันนี้เราสั่งกันแค่2เมนูนี้ค่ะ อันนี้เป็นเกี๊ยวนึ่งซอสแต้จิ๋วค่ะ
ตอนแรกคิดว่า จะเป็นซอสแบบ น้ำมันงาอะไรเงี้ย ไม่ใช่มันจะเป็นคล้ายๆซอสเปรี้ยว พริกน้ำส้ม <laughs> ก็โอเค แปลกดีไม่เคยทาน ก็ใช้ได้ค่ะ แปลกดี
เป็ดปักกิ่งมาแล้ว แค่อยู่ข้างๆนี่ยังหอมเลย ดมก้นเป็ดเหรอ บ้าเหรอ ดมก้นเป็ด หอมในลิ้นจี่นะเนี่ย เสียงเขาดังกรอบแกรบปะล่ะ เครื่องเคียงของที่นี่ที่ทานกับเป็ดปักกิ่งเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนที่อื่นนะ ที่นี่เครื่องเคียงเขาจะมากับ อันนี้จะเป็นลิ้นจี่อบเหล้าจีนนะมันเป็นเมื่อกี้แม่แอบลองชิมมันจะแบบเปรี้ยวๆหวานๆหน่อยหอมลิ้นจี่ คือเป็ดมาย่างมากับไม้ลิ้นจี่ไม่พอนะก็ตีมเครื่องเคียงกับลิ้นจี่ไปด้วยอีก แล้วก็ทานกับกระเทียมสับนะคะ แล้วก็มากับซอสฮอยซินค่ะ แล้วก็มีต้นหอม ส่วนแป้งเขามาแบบนี้ มาแบบร้อนๆแบบนี้เลย โอ้ยควันขโมงโฉงเฉง อุ้ยแป้งบางแล้วเนี่ย แป้งบางแต่แบบดูเหนียวนุ่มอยู่
ลองทานเข้าไปคำแรกแบบ อร่อยมากเลยอะไม่เคยคิดว่ากระเทียมสับ ทานกับเป็ดปักกิ่งแล้วมันจะอร่อยนะ แล้ว ตัวลิ้นจี่เหล้าจีนอะไรเนี่ยมันชูโรงมาก แล้วหนังเป็ดมันมีความหอมพิเศษที่ตอนนี้เราทานแบบกรอบๆร้อนๆนะคะ เป็นอะไรที่กลมกล่อมอร่อยมากๆเลยค่ะ
แล้วที่ดีก็คือหนังเป็ดอ่ะ คือเขาลอกมันออก พอเขาลอกมันออกใช่ปะมันไม่เลี่ยนมันเหลือแต่ความกรอบอ่ะเหลือแต่ texture อ่ะ แฟตออกไปแล้วว่าคิดดูดิดีปะล่ะ
มาแล้วนะครับ หลังจากที่เราทานหนังกรอบๆของเนื้อเป็ดเราก็มาถึงเมนูราดหน้านะ อันนี้เป็นเนื้อเป็ดแบบ เต็มชิ้นเต็มคำเลยนะนี่ แล้วก็ น้ำราดหน้านี่ก็จะมีใส่เห็ดหอมแล้วก็คะน้าฮ่องกงมาด้วยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ด้านขวามือนี้เราก็เป็น เส้นใหญ่นะครับ เส้นใหญ่ผัดแบบไม่ไหม้นะครับ สไตล์ฮ่องกงเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราแบบ ไม่ต้องปรุงเครื่องปรุงก่อนดีกว่า แล้วเรามาดูรสชาติความหวานของน้ำซุปเส้นใหญ่กัน แต่คาดเดาได้ไม่ยากครับว่าระดับเชฟฮ่องกงนะฮะจาก Marriott เนี่ย น่าจะต้องอร่อย เส้นใหญ่นุ่มแล้วก็หอมกลิ่นกระทะ ไม่ไหม้นะฮะ แล้วก็เนื้อเป็ดนุ่มๆ แล้วก็ส่วนน้ำราดเนี่ยก็ไม่ข้นไม่เหนียวจนเกินไปนะกำลังกลมกล่อมดีเลยฮะ ฟินครับของชอบเส้นใหญ่ราดหน้า เมนูหม้อร้อนๆอันนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เราสามารถที่เอาเนื้อเป็ดเนี่ยมาทำได้ เพราะว่าเป็ดที่นี่เนี่ยตัวใหญ่มากๆ สามารถทำได้ต้อง2เมนูเลยนะเนี่ยยังเนื้อเยอะอยู่เลยนะครับ อันนี้เป็นซุปเป็ดบ๊วยดองนะครับ โอ้โห ขนาดเรามาทำเมนูที่2แล้วนะ มันยังแบบ แน่นๆเลยอะเนื้อ เดี๋ยวเรา ต้องชิมน้ำซุปด้วยหน่อยเนาะ แต่ว่าคงทานไม่หมดแน่ๆเลย2คนสำหรับเมนูในวันนี้คงจะต้องเอากลับบ้านนะครับ น้ำซุปที่นี่เขาจะใส่ขิง แล้วก็ ผักกาดดอง เต้าหู้ขาวนะครับ รสชาตินี้ก็จะออก ประมาณแบบ เค็มๆ แล้วก็เผ็ดๆนิดหนึ่งนะครับ เมนูซุปเนี่ยก็เป็นเมนูที่ตบท้ายได้ดีมากนะครับ เพราะว่ามันมีกลิ่นขิงทำให้เราช่วยย่อยอาหารได้ดีขึ้นนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราทั้งสองคนด้วยนะครับ บ๊ายบาย